5 4 3 2 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปตะซะแหลก เปตะซะแหลก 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 เปตะซะแหลกซิลิเคนเปตะซะแหลกแหลก แหลกแหลก ไม่เหมือนกันสักรอบ ก็หลังจากที่ผมปวดหัวกับการคิดคอนเทนต์ทำคลิปลง YouTube มาหลายอาทิตย์ เหมือนพระเจ้ามาโปรด อยู่ดีๆก็มีคอนเทนต์ลอยเข้ามาเองเลย ซึ่งก็มาโดยที่ผมก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกัน <laughs> ก็คือว่าเมื่อประมาณ วันเสาร์ผม ได้ไปตรวจสุขภาพมา ท่าน ซึ่งผลตรวจก็ ปกติแทบจะทุกอย่างนะครับ ยกเว้น เนี่ยไอ้ตัวเขียวๆไอ้ตรงข้างบน2อันนี้ก็จะเป็นพวก คอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ตัวเนี้ย จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับตับ คือเขาบอกว่าตับอาจจะ ทำงานผิดปกตินะครับ ซึ่งวันนี้หมอก็นัด เหมือนจะไปตรวจอีกรอบหนึ่ง แล้วก็พอไปถึงนะฮะ เขาก็ไม่ตรวจอะไรผมเลย ไม่ตรวจอะไรผมเลย ให้ผมไปนั่งฟังอะไรก็ไม่รู้ สรุปก็คือ เขาให้งด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ <laughs> ครับ สรุปก็คือเขาให้งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นเวลา 1 เดือน พร้อมกับให้ยามากินกระปุกหนึ่ง ก็กินเช้าเย็น นี่แหละครับคอนเทนต์ที่ผมจะมาทำคือดนตรีมาดนตรีมา งดเบียร์1 เดือน เคยหยุดกินนานสุดก็ประมาณ5 วันนะฮะ ป่วยไม่สบาย คราวนี้เดือนหนึ่งเรามาดูว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เรามาดูว่า1 เดือนที่เรางดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มันจะส่งผลดียังไงต่อร่างกายบ้าง พุงจะหายไปหรือเปล่า และผมต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้าง มาเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ นี่เป็นคืนแรก ที่ผมต้องนอน โดยไม่ต้องพึ่ง ไอ้นั่น โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ซึ่งผมก็จะอัดอย่างนี้ คลิปแบบนี้ทุกวันนะครับ ว่าคือมันมี ปฏิกิริยาอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับร่างกายตัวเองบ้าง ผมจะลงแดงหรือเปล่า <laughs> แต่คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอก โอเค งั้นเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยไม่รู้จะจบยังไง ไป แค่นี้ละ แยะ